สวัสดีค่ะเพื่อนๆ
ดีครับ
เฮียกำลังจะพาไปเสียตังค์นะคะ หลังจากที่ฟาดงวงฟาดงานเล็กๆกับเมียนะคะ ว่าแบบ <sighs> รถไม่พอใช้ ก็เลยต้องหารถอีกคันให้ทีมงานใช่ป่ะเฮีย ถ้ามันโอเคก็คือจัดไปเพราะว่าคือในด้านกำลังการผลิตของเราอ่ะมันขยาย ฉะนั้นทรัพยากรที่จะต้องมารองรับในการขนส่งเนี่ยมันก็จะต้องเพิ่มขึ้นตามสเกลของโครงการอยู่แล้ว ก็มาจบที่ตัวนี้ยี่ห้อนี้นี่แหละ บอกท่านผู้ชมก่อนก็คือมาหารถทำเงินนะคะ มาออกรถทำเงิน รถทำเงินก็คือรถกระบะตอนเดียว เดี๋ยวไปถึงที่โชว์รูม เดี๋ยวพาไปดูกันอีกทีค่ะ ไป แทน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  มาแวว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 
มารับรถครับ ครับ
ก็เตรียมเอกสารตายางมาด้วยนะคะ เพราะว่าซื้อในนามนิติบุคคล นี่ค่ะ
ครับ
เป็นไงบ้างคะรถติดไหม
ไม่ไม่ค่อยติดครับ มอเตอร์เวย์ลงมามา
อืม
มีแค่แยกนี้แหละครับ
ตัวนี้เป็นกรมธรรม์จากวิริยะนะคะแจ้งประกันให้เรียบร้อยเริ่มตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะคะ
ครับ
จ้ะ
รับมอบท่านประธานอ่าเป็น
เจ้าของรถครับผมเป็นซื้อนามบริษัท
บริษัท
ใช่ค่ะต้องสแตมป์
ได้ได้ครับผมสแตมป์ให้ผมหน่อย อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของแจ้งรายละเอียดครับการรับประกันตัวคุณภาพรถยนต์นะครับอันดับแรกเริ่มจากตัวแผ่นป้ายแดงขนส่งตัวนี้ครับป้ายแดงขนส่งตัวนี้ครับก็คือที่เรามาจำ สามพันห้าร้อย บาทสองการรับประกันคุณภาพตัวรถตัวนี้ครับรถตัวนี้มีการรับประกันสามปีแสนโลนะครับอุปกรณ์ตกแต่งครับอุปกรณ์ตกแต่งที่ติดตั้งในวันนี้นะครับก็จะเป็นอุปกรณ์ตกแต่งของ Toyota Motor เช่นกันศาสตร์เช่นกระบะไลเนอร์ตัวนี้มีการรับประกันให้สามปีแสนโลนะครับอันต่อไปนะครับอันนี้อันนี้เป็นพวกรถซิ่งรถแต่งพวกเปลี่ยนล้อเปลี่ยนเพลาเปลี่ยนตั้งอะไรตรงนี้ครับไม่พวกเปลี่ยนมงเปลี่ยนแม็กเปลี่ยนอะไรต่างๆการรับประกันมันจะไม่ได้เป็นสามปีแต่โลมันจะเหลือแค่หนึ่งเดือนหนึ่งปีหรือหกเดือนหรือสามหมื่นกิโลเงี้ยนะครับอย่างที่บอกตอนนี้ประกันภัยที่หนึ่งที่เราแถมให้ลูกค้าครับ ทางบริษัทประกันภัยจะเข้าใจคือรถเราเป็นรถใหม่รถบางคันไปเปลี่ยนแม็กแม็กมันแพงสักห้าหมื่นเสร็จแล้วถ้าไม่มีการแจ้งประกันภัยเพื่อชำระค่าเบี้ยประกันเพิ่มบริษัทประกันภัยเขาจะไม่ทราบว่ารถเขาได้มีการเปลี่ยนเพิ่มมูลค่าของตัวรถอย่างเงี้ยครับเวลาตอนเคลมเขาจะเราจะไม่ได้รับเคลมใน
เข้าใจ
ก็ได้แค่แม็ก
ส่วนตรงนั้น
ได้ตัวเดิม
ได้ได้
มันมันจะได้ตัวเดิม
ได้ตัวเดิม
มูลค่าเท่า
ได้ตัวเดิม
ได้ตัวเดิมใช่ใช่ครับผมนะครับ
ที่ติดมากับรถ
ตัว
รถคันนี้ใช้ขนส่งสินค้าหรืออะไรยังไงบ้างครับรถรถคันนี้ที่ออกไปนี้ครับหรือแค่ขนของเล็กๆน้อยๆทั่วไป
ขนขนของทั่วไปครับ
ของทั่วไป
ไม่ได้ไม่ได้ของหนักไม่ได้อะไรพวกนั้นโอเคเพราะตัวนี้รถของเราตอนนี้ในส่วนของรีโวครับมีจากเดิมสามปีแสนโลเขามีการขยายระยะเวลาการรับประกันตัวรถครับเป็นห้าปีหนึ่งแสนห้าหมื่นโลนะครับแล้ว
ไม่
ครับ
แต่อย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อน นะครับก็คือเพิ่มขยายระยะเวลาการรับประกันตัวตัวรถให้ทีหนึ่งเป็นเป็นแคมเปญเสริมพิเศษมาอีกทีหนึ่ง
ครับ ครับ
นะครับ
อ่ะเดี๋ยวไปเช็ครถกัน ก็เดี๋ยวเฮียขอไปเช็ครถก่อนนะคะแล้วก็จ่ายตังค์จ่ายตังค์ก็ไม่ได้กู้นะคะเป็นการจ่ายสดแล้วก็ โอนเงินนะคะไม่ได้เตรียมตังค์มา
สีขาวต้องล้างบ่อยนิดนึงนะครับพี่
ไม่เคยล้าง
ต้องล้างบ่อยนิดนึงสีขาว ที่ถ้าถ้าเป็นสีสีดำอะไรอย่างนั้นอ่ะมันจะเป็นรอยง่ายคนแมวเยอะแต่ที่แค่ต้องต้องล้างล้างบ่อยนิดนึง ขวา ไปเลี้ยวข้างซ้ายนะครับแล้วก็ เรียบร้อย ตำแหน่งที่เปิดก็คืออยู่หลังโลโก้โตโยต้านะครับเป็นสลัก เป็นฝากระโปรงหลังล่างนะครับที่ระมัดระวังครับนะครับสิ่งที่เราสังเกตข้างหน้าก็จะมีของเหลวอันนี้ก็เป็นสีเหลือง นะครับจะเป็นน้ำมันเบรกนะครับ อันนี้สารหล่อเย็นเก็บครั้งแรกที่หกครั้งต่อไปที่แปด นะครับอ่าน้ำสีกระจกข้างหน้านะครับตอนนี้คือมันเป็นน้ำยาสีฟ้าแต่เมื่อพี่ใช้แล้วมันพร่องไปให้เติมน้ำดื่มจากขวดเพราะมันมีการฆ่าเชื้อฆ่าไปแล้ว
ครับ ครับ
ไม่เติมน้ำประปาไม่เติมน้ำฝนเพราะว่า
เป็นตะไคร่
มันจะฆ่าใช่ครับมันจะฆ่านะครับรับกันหนึ่งปีสองกิโลนะครับเป็นแบตเตอรี่แบบเติมน้ำก็คือสังเกตได้จากตรงนี้นะครับตอนนี้มีสีขาวขุ่นก็คือเป็นมีน้ำที่เต็มอยู่แต่ถ้ากลายเป็นขาวพร่องอย่างเงี้ยครับให้เอาเหรียญไขแล้วเติมน้ำกลั่น
ครับอ๋อ
แบตเตอรี่ตัวนี้
ตัวนี้เป็นแบบเติมน้ำกลั่น
เติมน้ำกลั่นครับเพราะเป็นแบตเตอรี่แบบน้ำเพราะห้าสีไข
อ๋อโอเค ครับ
แต่ถ้าเป็นเปลี่ยนรุ่นใหม่เป็นแบตเตอรี่แห้งก็ได้มันจะเป็นสีดำอยู่ก้อนแล้วก็จะมีตาแมวอยู่ประมาณนี้ให้ให้เราดู
ครับ ครับ
โดยที่จะไม่มีตุ่มไอ้ที่ปิดที่มาเติมน้ำกลั่นได้นะครับแบตเตอรี่นี้ของโตโยต้าแนะนำมาตรฐานก็คือจะไม่ให้ขับขี่ติดต่อกันเป็นเวลา ยี่สิบ ชั่วโมงในการขับหนึ่งครั้งเพราะว่าข้างในเป็นน้ำกรดนะครับมันเป็นอันตรายเพราะว่าขณะที่เราใช้อยู่น้ำกรดจะมีการประจุไฟฟ้าวิ่งไปวิ่งมามันอาจมีความร้อนสะสมอยู่ข้างในนะครับแบตเตอรี่ขนาด
ครับ ครับ
หกจุดห้าแอมป์นะครับอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ กล่องฟิวส์สะพานไฟเอาไว้กับในการในกรณีที่อุปกรณ์ไฟฟ้าบางอย่างที่มีการช็อตสะพานไฟก็จะขาดก่อนเพื่อลดการการการช็อตของและการลัดวงจรนะครับ
อยู่ในโหมดของการจ่ายเงินนะคะ จ่ายเท่าไหร่อะเฮีย
ห้าห้าห้า
ห้าห้าห้าศูนย์ศูนย์ศูนย์ใช่ปะขำไหม ขำไหมพาเมียมาเสียตังค์ จบภารกิจรับรถไปแล้วนะคะ รับน้องมาทำเงินอีกหนึ่งคันนะคะเฮีย
ครับ
โอเค เฮีย ทำเมียตัวเบาเลยนะคะ
ครับ ก็สาเหตุการเลือกก็เดี๋ยวไปคุยกัน
เฮียขับขี่กลับบ้านปลอดภัยนะ เฮียเขาต้องไปทำภารกิจต่อ เดี๋ยวเราแยกกัน